สวัสดียามเช้าครับผม มากู้ข่ายครับ เมื่อวานลงข่ายปลานิลแล้วก็ลงปลาถวายไว้ครับผม แล้วก็ลงข่ายเล็กไว้ด้วยครับผม ไปครับ ไปดูกันครับผม ครับผม เดี๋ยวผมไล่เก็บข่ายทีก่อนดีกว่าครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นดูปลาใหญ่กันครับ เก็บข่ายปลาเล็กเสร็จแล้วครับผม ติดมันหน่อยหนึ่งครับ เดี๋ยวไปดูข่ายปลาถวายแล้วก็ข่ายปลานิลต่อครับผม ยังมีตัวขึ้นอยู่เลยครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะชนข่ายหรือเปล่าครับผม ครับผม ข่ายปลาถวายวันนี้ไม่ทำงานครับผม เลาะข่ายปลานิลเจอตัวแล้วครับผม ตัวใหญ่อยู่ครับ ปลาถวายไม่ชนครับผม ลองนะครับ ปลานิลครับผม ตัวสวยครับ ตัวใหญ่ๆครับผม ตัวกำลังกินเลยครับ เจออีกแล้วครับผม มาอีกตัวแล้วครับ มาแล้ว ครับ ตัวกำลังกินทั้งนั้นเลยครับผม แล้วครับ โอ้ปลาไซส์เดียวกันเลยครับผม วางแล้วครับ ตัวนี้ตัวเล็กกว่าเขาครับผม มาอีกตัวแล้วครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม โอ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวแล้วครับผม ป๊าดโอ้ย ตัวใหญ่อยู่ครับ โอ้วันนี้ได้ปลานิลหลายตัวอยู่ครับ คืนมาสรุปผลงานกันครับ ได้ปลานิล7ตัวครับผม 1 2 3 4 5 6 7ตัวครับ โอ้กรอบหมานอยู่ครับผมปลานิล แล้วก็ ครับ ได้ปลาเล็กด้วยครับผม พอได้กินครับ ครับผม หมานอยู่ครับผม ได้ปลานิล7ตัวครับผม แล้วก็ได้ปลาเล็กไปอีกหน่อยครับผม ปลานิลตัวไซส์กำลังกินเลยครับ 7ตัวครับ พอได้กินครับผม ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ